แต่นักข่าวก็ขอคำถามหนึ่งเรื่องคุณธรรมนัส เพราะมันปรากฏว่าถูกลอยแพหรือเปล่า คือร้อยเอกธรรมนัสพยายามจะตีตัวออกห่างไหม
อืม
คุณกันจอมพลังแกบอกแบบนี้ผมยอมรับทุกอย่างแหละ การที่ร้อยเอกธรรมนัสท่านพูดเนี่ยบอกว่าผม คิดน้อยไปหน่อย ก็มือใหม่หัดขับอันนี้ผมก็ยอมรับไม่โทษใครเพราะสิ่งที่ทำที่ผ่านมาคิดแต่ว่าอยากจะตั้งมูลนิธิให้เร็ว แล้วก็เอาชื่อของมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่ามาใส่เอาไว้เนี่ย มันกลายเป็นกระทบกับคนเยอะแยะมากมายผมไม่ได้ติดต่อไม่ได้ปรึกษากับร้อยเอกธรรมนัสโดยตรงด้วยซ้ำ ตอนที่ทำเรื่องข้อสามสิบเก้าเนี่ยปรึกษาแค่กับเจ้าหน้าที่ของคุณธรรมนัสวันนี้คุณกันจอมพลังแกบอกเลย ผมต้องขอโทษด้วยครับ
ก็ท่านก็คงพูดถูกครับเพราะว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปตอนเช้าหรือทางท่านประธานมูลนิธิได้พูดไปก็คือ เราใหม่ทุกคนเราใหม่หมดครับแล้วเรามาด้วยความที่ เราอยากให้มันเร็ว รีบร้อนนะครับก็ก็เป็นเรื่องจริงครับนะผมผมไม่ไม่ไม่ว่าใครไม่โกรธใครครับจริงๆทำให้ผลกระทบหลายคนแล้วก็ส่งกระทบกระทบต่อพี่ธรรมนัสด้วยนะครับนะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผมเอาชื่อเขามาก็ก็จริงๆก็ต้องเอาถ้าพูดกันตามลูกผู้ชายครับผมต้องขอโทษครับ ผมต้องขอโทษที่ทำให้ได้รับผลกระทบครับไม่ใช่ครับปรึกคนที่ผมปรึกษาผมพูดไปแล้วว่าปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธินะอย่างที่เราทำงานกันนะอยู่ที่แม่สายนะครับ นะก็ปรึกษากับทางมูลนิธิคือต้องแยกกันนี้ว่าตัวมูลนิธิกับตัวเขาไม่ใช่คนเดียวกันส่วนตัวเขาผมไม่ได้บอกอันนี้อาจจะเป็นในส่วนที่เหมือนที่ผมบอกผมก็ต้องขอโทษด้วยครับมันคิดน้อยอ่ะผมจริงๆมันก็แค่เร็วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยครับจริงๆมันแค่เร็วแค่ต้องการให้ มูลนิธิ ได้ออกมาทำงานแล้วก็ภารกิจก็แค่เห็นว่ามันตรงกัน แล้วก็เราไม่ได้คิดจะล้มเลิกอะไรอ่ะก็แค่ใส่ให้มันเร็วแค่นั้นเองครับจริงๆผมว่าทุกคนก็คงคิดแบบนั้นนะ นะหลายคนผมอาจจะมีผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับที่ทำอะไรบางครั้งอาจจะเอาเร็วเข้าว่านะครับอาจจะ ไม่ได้คิดเยอะ นะซึ่ง ซึ่งก็ก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความผิดพลาดได้ครับ
เนี่ยแหละประเด็นนี้แหละคุณผู้ชมทำให้หลายคนก็คงอยากจะฟังว่าทางด้านของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าอย่างไรบ้างนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวต้องไปถามเลยเนื่องจากว่าไอ้ข้อสามสิบเก้าเจ้าปัญหาที่มันมีการระบุว่าถ้าเกิดว่ามูลนิธิของคุณกันจอมพลังเนี่ยล้มไป
ครับ อืม
มูลนิธิพรหมเผ่าก็จะเข้ามารับกรรมสิทธิ์แทนตรงนี้เนี่ยคุณธรรมนัสตอบนะคะบอกว่าเขาทำเนี่ยไม่ถามเราแล้วก็อาจจะเป็นมือใหม่หัดขับอันนี้เป็นวลีวรรคทองของวันนี้เลยนะคะแล้วก็มีการตอบด้วยว่าทำอะไรไม่ค่อยคิดนอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นเรื่องของการที่คุณธรรมนัสก็ชี้แจงว่าอะอย่างมูลนิธิธรรมนัสเนี่ยก็มีการระบุไว้ว่าเป็นวัดท่าทองถ้ามีอะไรเป็นไปก็ให้สมบัติทุกอย่างเป็นของวัดไป และผู้สื่อข่าวก็ยังถามย้ำว่าประเด็นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันไปเกี่ยวกับพรรคกล้าทำด้วยไหม ตรงนี้คุณธรรมนัสก็บอกว่ามันจะไปถึงพรรคกล้าทำได้ยังไง มันเป็นเรื่องของกัน แล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันกับเรื่องนี้เลย นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังถามย้ำอีกนะคะว่าได้มีการโทรหาไหม ยกหูคุยกับคุณกันจอมพลังหรือเปล่า ฟังร้อยเอกธรรมนัสตอบค่ะ
ถ้าลองไปเรื่องมูลที่ของคุณกันเนี่ยที่มันมีการ ตรงนี้ท่านรองยังไงคะต่อไปเนี่ย
แล้วจะทำอะไรมันเรื่องของการเรื่อง
แล้วที่บอกว่าถ้าเป็นอะไรไปมันจะกระทบถึงมูลนิธิของ
เขาเปลี่ยนไปแล้วครับแล้วก็เวลาเขาทำเขาไปถามเราครับ
หมายถึงว่า
ไม่รู้เรื่องเลย
ท่านไม่รู้เรื่องหมายว่าการเขาทำเองเนี่ยเหรอคะหรือว่ายังไง
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวผมเลย แล้วก็ไอ้ที่สำคัญคือไอ้ตรงไอ้ตรงนี้
แล้ว
ไอ้ตรงหมวดตรงนี้นะมูลที่มูลที่มันต้องระบุอย่างของมูลนิธิภูเขาก็ลงเป็นวัดท่ากรอง
อืม
ท้ายสุดก็เป็นสมบัติของวัดไป
อืม
ถ้ามีอะไร
แล้วตรงนี้ถ้าคุณกันเขาแก้นี่สามารถแก้ได้ใช่ไหมท่านจะให้
เขาแก้แล้วนี่
เขาแก้มาเป็นเป็นมูลนิธิของกันแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หรือว่าให้ใครคะ
ไม่ทราบไม่รู้เรื่อง
อ๋อแต่ว่าก็คือส่วนของท่านจบแล้วใช่ไหมคะ
ของผมคือส่วนของผมจบแล้วคืออะไร
คือหมายว่าพอมีชื่อท่านคนก็แบบเหมือนวิพากษ์วิจารณ์มูลนิธิอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยมันก็อาจจะถึงพรรคกล้าทำด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงจะถึงพระเก้าทำยังไงครับ
คือหมายถึงว่าคนคนมาเชื่อมโยงคนมันเอามาเชื่อมโยงกัน
เรื่องการทำกุศล ไม่เกี่ยว มันเป็นเรื่องของการเขา และเขาก็ เขาไปทำคือมันน่าจะเป็นเรื่องมือใหม่หัดขับทำอะไรไม่เคยคิด
อ๋อหมายถึงกันนี่เขาแปลว่าตอนทำไม่ได้ปรึกษาท่านใช่ไหมคะ
เอ๊ะแต่ผมไม่มั่นใจ ไม่ได้บินรู้เรื่องเลย
แล้วท่านได้ยกหูคุยกับคุณกันไหมคะพออย่างนี้แล้วต้องให้การคุณการแก้ไข
โอ้ทุกวันนี้ต้องทำอะไรให้ชาวบ้าน
โอเคค่ะ
วันๆแต่มีแต่เรื่องอะไร
โอเคค่ะ
อืม
อืม
วันๆมีแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ รอบนี้ตอบสั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมเอาละเข้าใจได้ค่ะก็คุณธรรมนัสคง
อืม
อยากจะไม่ให้ดูว่ามันไปเกี่ยวข้องอะไรกันแ
อืม
อืม
ต่วันนี้ก็ดูเหมือนจะไม่สนิทกันแล้วแหละแม้ว่าพี่กันจะยอมรับเมื่อเช้าว่าสนิทกันก็ตามทีแต่คนที่ไม่สนิทแต่ให้กำลังใจแล้วให้กำลังใจแรงมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องคือเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋บอกแบบนี้ไม่ได้สนิทอะไรกัน เจอกันหน้างานพูดตรงๆขออภัยคุณผู้ชมคือเจ๊เอ๋พูดว่าเรียกไอ้กันน่ะนะ
ครับ
เจอมันน่ะทำงานเห็นลุยแดดลุยถนนลุยโคลนเอาจริงๆนะการที่ออกมาโพสต์ให้กำลังใจไอ้กันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลยมันไม่ได้อะไรเลยมันเป็นความรู้สึกของ ที่อยู่หน้างานคนอยู่หน้างานน่ะ เจ๊เนี่ยอยู่หน้างานเป็นกำลังใจในฐานะเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทำงานมาด้วยกันและเห็นกันมันทำงานจริงๆ
เอาจริงๆนะ การที่กูออกมาโพสต์ให้กำลังใจไอ้กันนะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครเลย มันไม่ได้อะไรเลย มันเป็นความรู้สึกที่กูอยู่หน้างาน คนอยู่หน้างาน กูอยู่หน้างาน กูมาให้กำลังใจในฐานะเพื่อนอุดมการณ์ทำงานมาด้วยกัน หมายถึงว่าไอ้กันมันก็ทำงานของมัน กูกับทำงานของกู กูกับไอ้กันไม่เคยทำงานร่วมกัน แต่กูถามว่ามันไปเจ็บแสบเดือดร้อนอะไรบนตรงไหนของใครทำไมเหรอ และไอ้การที่กูบอกว่าท่านในเมื่อตรวจสอบไอ้กันแล้ว ก็ตรวจสอบมันทุกองค์กรสิ แล้วมันไม่ดีตรงไหนในเมื่อกูออกมาเรียกร้องแบบนี้ มันผิดตรงไหน ถ้าเกิดกูออกมาพูดแบบนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายไม่ใช่เหรอ ในเมื่อเราตรวจสอบแล้ว เราก็เอาตรงเนี้ย เอาจุดตรงเนี้ย ตรวจสอบหมดเลย ทุกองค์กร ทุกหน่วย ทุกทีม จริงไหมเออ มันจะได้มีความโปร่งใส ทุกภาค ทั้งภาครัฐ ภาคประชาชน เอามันให้หมด เออทำได้ไหมก็ทำไปสิ แหมไอ้แค่กูออกมา ชื่นชื่นเขาเรียกอะไร เป็นกำลังใจให้กันอะคือ
อืม
ก็คุณเอ๋ก็บอกนะว่าเป็นกำลังใจให้แต่ถ้าสุดท้ายตรวจสอบแล้วมูลนิธิของกันจอมพลังทำผิดก็ต้องสับให้เละเหมือนกันไม่เข้าข้างแต่ในมุมคนทำงานด้านหน้าตรงบริเวณชายแดนเนี่ยก็เข้าใจ